สวัสดีครับ พอดีมื้อเช้านี้เปิดไปพ้อวงวาสนาโคราชเพิ่นร้องเพลงอย่ามือบอน เพลงอย่ามือบอนนี่สมัยตะกี้เป็นของสังทองสีใสนะครับแล้วก็ออดโฟเอสเอามาเฮ็ดเป็นรำวงย้อนยุคเป็นจังหวะสามช่าหรือจังหวะชาชาชานั่นเองนะครับเพลงนี้เป็นคีย์ F ครับบางคนก็เอื้อนว่าคีย์ D minor จริงๆแล้วการเรียกชื่อคีย์เพลงนี่เขาสิเบิ่งตามว่ามันจบด้วยคีย์หยังจบด้วยคอร์ดหยังนะครับจบด้วยเสียงเลมันก็เป็นคีย์ D minor แต่ว่าเพลงนี้มันจบหม่องซอยมัน ปากก็บอนมือสองข้างก็บอนบอนนักมันบอนละเมียอีน้อยมือบอน มันก็จบด้วยเสียงฟ้านะครับจบด้วยคอร์ด F สิว่าคอร์ด F นี่ก็คือถูกต้องที่สุดคันที่ว่าเป็นคีย์ D minor ก็ได้คือกันนะครับคันเอาแคนคีย์ A minor มาเป่าก็ต้องเป่าเป็นลายน้อยคันเอาแคนคีย์ E minor มาเป่าก็ต้องเป่าเป็นลายใหญ่ ลายใหญ่มันก็สิจบด้วยคอร์ด C จบด้วยเสียงโดนี่แหละระหว่างลายโป้ซ้ายกับลายสุดสะเนียน ลายสุดสะเนียนมันเป็นลายน้อยแต่ว่าลายโป้ซ้ายมันเป็นลายใหญ่จริงๆแล้วมันก็คือลายเดียวกันนะครับ ต่างกันแต่ว่าลายโป้ซ้ายนี่เสียงมันจะเถ่ากว่าเสียงมันต่ำกว่านะครับเอาบานี้สิเปิดวงวาสนาโคราชแล้วก็สิเอาแคนคีย์ A minor เป่าลายน้อยนำเข้าเจ้าจักน้อยหนึ่งบ่เป่าจบเพลงนี่เพราะว่าขันเป่าลายน้อยนี่ผมเป่าว่าใครถนัดนิ้วนางซ้ายผมเนี่ยมันหัก นะครับมันเลย control ยากมันเป่าบ่ใครทันเป่าทันอยู่แต่ว่ามันกดลูกมันบ่ใครทันนะครับเป่าจักท่อนหนึ่งสองท่อน
สักนิดนึงขยับขยายสายจังหวะด้วยกันวันนี้ฮะ
เอาบาดนี้เฮาก็สิมาเบิ่งโน้ตนะครับเพลงอย่ามือบอนคีย์ F กันผู้ใดมีแคน A minor ก็เอามาเป่าไล่น้อยนะครับ อย่ามือบอน ลาโดโดโด ละแม่อีน้อยมือบอน โดเลโดเลลาโดโดโด ต่อไปบรรทัดที่สอง อย่ามือบอนละแม่อีน้อยมือบอน เลฟาฟาฟา ฟาซอนฟาซอนเลฟาฟาฟา อย่ามือบอน เลฟาฟาฟา ละแม่อีน้อยมือบอน ฟาซอนฟาซอนเลฟาฟาฟา อันนี้สิเขียนโน้ตแบบดนตรีไทยนะครับ แบบเพลงไทยเดิมต้นฉบับของมันเลย ต่อไป ปากก็บอนละมือสองข้างก็บอน ปากก็บอน ลาโดเล ละมือสองข้างก็บอน โดเลฟาลาโดเล ละมือสองข้างก็บอน โดเลฟาลาโดเล ต่อไป บรรทัดที่สี่ ละบอนนักมันบอนละแม่อีน้อยมือบอน ลาลาโดลาลาลา ละบอนนักมันบอน ลาลาโดลาลาลา ละแม่อีน้อยมันบอนลาซอนฟาซอนเลฟาฟาฟา ละแม่อีน้อยมันบอนลาซอนฟาซอนเลฟาฟาฟา อันนี้คือ ท่อนสอยของมันนะครับเวลามันจบเพลงมันก็จบด้วยท่อนสอยมันก็เลยเป็นเสียงฟ้าเป็นคอร์ด F ก็เลยเอิ้นว่าเพลงคอร์ด F หรือคีย์ F ต่อไปท่อนเนื้อร้องไปเนี่ยรักกันละตะวันแจ้งแจ้งลาโดลาลาโดซอนลาซอนฟาเล อันนี้เอาแบบโน้ตไทยเดิมเลยนะครับละเอียดเลย รักกันละตะวันแจ้งแจ้ง ลาโดลาลาโดซอนลาซอนฟาเล รักกันละตะวันแจ้งแจ้ง ลาโดลาลาโดซอนลาซอนฟาเล ใบแดงแดงหลายปีที่ได้มา ลาลาลาโดเลโดเลฟาซอนลา ใบแดงแดงหลายปีที่ได้มา ลาลาลาโดเลโดเลฟาซอนลา บรรจงเรียงใส่กระเป๋าข้างขวา บรรจงเรียง มีเลเลเล อันนี้โน้ตไทยเดิมนะครับต้นฉบับคันเฮาว่าเอาแบบต้นฉบับก็เอาตามเสียงร้องก็สิเป็นเลเลเลซื่อๆ แต่ว่าคันเอาแบบไทยเดิมต้นฉบับก็เป็นมีเลเลเล คันไผเป่ามีเลเลเลว่าท่านก็เอาเลเลเลซื่อๆก็ได้ บรรจงเรียง มีเลเลเล ใส่กระเป๋าข้างขวา อันนี้ผมเขียนละเอียดนะครับ เอาตามเพลงไทยเดิมก็เจ้า เลซอนลาซีลาซีโดเล ใส่กระเป๋าข้างขวา ใส่กระเป๋าข้างขวา เลซอนลาซีลาซีโดเล บรรจงเรียงใส่กระเป๋าข้างขวา มีเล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 ซอนลาซีลาซีโดเล บรรจงเรียงใส่กระเป๋าข้างขวา มีเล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 ซอนลาซีลาซีโดเล แสนปลื้มอุราโอตัวข้าเงินมากมี มีเลโดซีลาซอนลาซีซอนลาลาลา แสนปลื้มอุราโอตัวข้าเงินมากมี มีเลโดซีลาสันลาซีสันลาลาลา แสนปลื้มอุราโอตัวข้าเงินมากมี มีเลโดซีลาสันลาซีสันลาลาลา คล้ายๆกับเพลงข้างโคกปากสะนะครับขันเพลงไทยเดิม พอจะใช้คำข้างขวา ซอนฟาซอนฟามีฟา พอจะใช้คำข้างขวา ซอนฟาซอนฟามีฟา ตายละวาเงินไม่มี มีเลมีเลโดเล ตายละว่าเงินไม่มี มีเลมีเลโดเล หาแทบตายมาอยู่ข้างซ้ายเสียนี้ ซอนซอนซอนโดเลมีเลมีฟาซอน หาแทบตายมาอยู่ข้างซ้ายเสียนี้ ซอนซอนซอนโดเลมีเลมีฟาซอน หาแทบตายมาอยู่ข้างซ้ายเสียนี้ ซอนซอนซอนโดเลมีเลมีฟาซอน เมื่อฉันงงเต็มทีใครต้องย้ายมาที่มือบอน ลาโดซอนฟามีเลโดเลมีซอนเลเดเล เมื่อฉันงงเต็มที ลาโดซอนฟามี ใครต้องย้ายที่มือบอนเลโดเลมีซอนเลเลเด เอามือนี้ก็เอาสั้นๆซ้ำนี่นะครับ เพราะว่าเพลงนี้มันทำนองคือกันไปเหมือนขันเป้าหมองนี้ได้กับเป้าได้จบเพลงพอดีครับ สวัสดีครับ